รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับบุษราคำกรุ๊ปกนกโปรดักต์บุษราคำเรคคอร์ดร่วมใจเสนอรายการ เกษตรบันเทิง
เกษตรบันเทิงมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการเกษตรบันเทิงทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 แล้วก็ขอสวัสดีไปยังทุกท่านที่กำลังชมรายการของเรา 177 ประเทศทั่วโลกณขณะนี้นะครับ รายการของเราครับเกษตรบันเทิงนี้มีทั้งสาระและบันเทิงเต็มเปี่ยมเหมือนเคยครับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจ ไปชม VTR กันก่อนครับ
ราชทานตัวนี้เพาะด้วยเมล็ดพันธุ์เป็นการประหยัดเมล็ดพันธุ์ได้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งเมล็ดพันธุ์ถ้าเราซื้อตามท้องตลาดค่อนข้างจะแพง ตัวนี้เราเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์เองเสร็จแล้วมาหยอดเป็นต้นกล้า
เงียบเงียบเสียเมียของพี่โทรมาอย่าเอะอะตึงตังเสียงดังเดี๋ยวโดนเมียด่า
ครับนี่ก็คือเรื่องราวของรายการเกษตรบันเทิงในวันนี้นะครับ
ช่วง เกษตรวาไรตี้สนับสนุนโดย
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 024669955
บริษัทบุษราคำกรุ๊ปกนกโปรดักต์จำกัดเคดีทาวกรุ๊ปจำกัด
ครับวันนี้เราทีมงานนะครับเรามานั่งอยู่ที่กองพลทหารราบที่ 9 จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเรามีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมกันนะเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรพันธุ์ดีเดี๋ยวเรามารู้จักกันครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์กับประชาชนอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ครับ
ครับสวัสดีครับ กับผมร้อยเอกวิเชียรศรีจันโฉม เป็นหัวหน้าศูนย์เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงกองพลทหารราบที่ 9 และเป็นหัวหน้าโครงการทหารพันธุ์ดีของกองพลทหารราบที่ 9 ครับ
กว่าจะได้อย่างเงี้ยต้อง กี่วันเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
30 วัน
โอ้30 วัน แล้วก็จะงอกออกมาเป็นแบบนี้เลย
ก็จะอยู่แบบนี้ได้ประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือน
เนี่ยนะ
ครับก็จะแยกพอเสร็จแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวลักษณะตัวนี้
ด้วยครับ
เราก็จะเก็บเกี่ยวออกมาแล้วก็อยู่อีกประมาณ 7 วันเขาก็จะแตกออกมาใหม่ แล้วก็เก็บเกี่ยวได้อีกเพราะฉะนั้นการเก็บเกี่ยวในแต่ละรอบก้อนเห็ดก้อนเชื้อก้อนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 เดือน
4 เดือน
แต่ละรอบก็จะห่างกันประมาณ2 สัปดาห์
2 สัปดาห์เราจะเก็บครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหกำลังสนุกกันใหญ่เลยเห็นไหมเอ๊ะท่านครับเนี่ยเขาก็เนี่ยถือกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นการเพาะด้วยเมล็ดโดยใช้เมล็ดพันธุ์
อืม
พระราชทาน
อื
นะครับโดยใช้เมล็ดพันธุ์พระราชทานตัวนี้เพาะด้วยเมล็ดพันธุ์เป็นการประหยัดเมล็ดพันธุ์ได้อีกแบบหนึ่ง
ม ครับ
ซึ่งเมล็ดพันธุ์ถ้าเราซื้อตามท้องตลาดค่อนข้างจะแพง
อื
ตัวนี้เราเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์เองเสร็จแล้วมาหยอดเป็นต้นกล้า
ม
เมื่อต้นกล้า โตพอสมควรหรือประมาณไม่เกิน10 เซนเราก็จะมาย้ายใส่ถุงดำตัวนี้ก็จะเรียกว่าถุงดำทำเงิน
อ๋อ
ซึ่งเราก็ทั้ง ดำเนินการปลูกใส่ถุงดำและนำไปจำหน่ายข้อที่2เราก็นำไปแจกจ่ายให้กับตามโรงเรียนต่างๆหรือ
ครับ อื ม
ถ้ามันต้นกล้ามันเจริญเติบโตได้เต็มที่แล้วเราแจกจ่ายยังไม่หมดเราก็เพาะปลูกลงในแปลงครับ
ครับ อ๋อทางกำลังพลก็เก็บไปใช้งานได้นะ
กำลังพลก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตัวนี้ได้ครับ
เออ ครับ อ๋ออันนี้คือขั้นตอนที่สอง
อันนี้คือขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่ 2 ครับ
ที่สองครับโอ้ซึ่งเป็น
อันนี้มีอายุประมาณ15วันนะครับแล้วก็ย้ายมาใส่ถุงดำ
15วัน
นะครับ
อ๋อ
แต่ถ้า ต้องสังเกตดูที่พืชด้วยว่าการเจริญเติบโตตัวนั้น สมบูรณ์แข็งแรงหรือไม่ นะครับถ้าแข็งแรงในลักษณะตัวนี้ก็คือใบเขามีสีเขียวเข้มหรือมีความเกิดความคงทนค่อนข้างเยอะแล้วเราย้ายมาใส่ถุงดำได้ก็จะเกิดเป็นผลผลิตแบบนี้นี่อายุ20พอย้ายมาตัวนี้อายุ15วัน
อืม อ๋อ อันนี้15วัน
ครับตัวนี้ก็25วัน
อันนี้25วัน
ครับก็จะได้ผลผลิตแบบนี้
โอ้โหงามมากงามมาก
ซึ่ง ในการดำเนินการของเราก็คือส่วนหนึ่งเราให้กำลังพลที่ฝึก
ครับ
หรือประชาชนหรือน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็สามารถที่จะเข้ามาฝึกทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ได้ในศูนย์แห่งนี้นะครับศูนย์แห่งนี้จะมีการตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การเพาะพันธุ์กล้าไม้
อื ม
การปลูก และก็การบรรจุถุงดำเพื่อใช้ในพื้นที่อย่างเช่นพื้นที่ที่มีไม่มีดินหรือพื้นที่ที่เป็นวงซีเมนต์เยอะๆเป็นพื้นที่ที่เป็น
ครับ อ๋อ
ซีเมนต์เยอะๆเราก็ใช้วิธีการปลูกในถุงดำก็ได้หรือในกระถางก็ได้
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วง ผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
02 466 9955
บริษัทเคดีทาวน์กรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่อง ครบครัน ครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 451 1111 หรือ www.kanokproduct.com
เราจะไม่ใช้ถ่านแต่ถ่านพวกนี้ เราทำจาก เศษถ่านที่ประชาชนหรือราษฎรหรือหน่วยงานที่เขาเผา ขยะแล้วมันเกิดเป็นเศษถ่านพวกนี้ เป็นถ่านเล็กๆที่เขาไม่เอาแล้ว
ทิ้งแล้ว อ๋อทิ้งเลย
ผมก็เลยนำมา ผสมกับ แป้งมันสำปะหลัง
อ๋อ
บดแล้วผสมแป้งมันสำปะหลังเสร็จแล้วเข้าเครื่องอัดตัวนี้นะครับพอเข้าเครื่องอัดตัวนี้เสร็จก็จะกลายเป็นก้อนแบบนี้นะครับโดยตากแดดให้แห้งประมาณ3วัน ครับ
แล้วให้พลังงานเป็นไงบ้าง
ตัวนี้พลังงานสูงมากครับประมาณ 1,000 องศาต่อก้อน
อันนี้ก็จะทิ้งแล้วนะเนี่ย
ครับ แล้วมีการเผาไหม้ได้ประมาณ1ชั่วโมงที่ศูนย์แห่งนี้เปิด ทุกวันครับไม่เว้นวันหยุดราชการ
ทุกวัน
อืม
ประชาชนที่สนใจที่จะเข้ามา ศึกษาเรียนรู้ก็สามารถเข้ามาได้ทุกวัน
โอ้อย่างนั้น
นะครับ
จะติดต่อได้ยังไงครับเพื่อความสะดวก
เวลาติดต่อก็จะติดต่อหรือถ้ามีการติดต่อก็จะติดต่อไปที่กองพลทหารราบที่9โดยตรง
ครับหรือ
หรือกรมสนับสนุนนะครับกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่9ได้ทางเอกสารหรือทางหนังสือแต่หรือถ้า
ครับ
อยากจะติดต่อตามเบอร์โทรผมครับผมร้อยเอกวิเชียรศรีจันโฉมเบอร์โทร 085 704 2799 ครับ
ครับซึ่ง
ครับอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยเพราะว่าที่นี่นะฮะ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเวลามานี่ก็ถือว่าได้นะแวะเข้ามาเลย
โอ้เยอะเลยมาเป็นหมู่คณะก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมาเป็นหมู่คณะครับแต่ถ้ามาเป็นบุคคลก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามา
ครับ
ศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้เราเปิด ฟรีสไตล์หรือ free day
อืม
นะครับให้ทุกคนที่เข้ามาศึกษาได้ทุกคน
ครับ
โดยเฉพาะเป็นนโยบายของผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 พลตรีถกัดหลอดสิริ และ ผู้บังคับการกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 9 พันเอกนรพัฒน์กังวานไกรท่านมีนโยบายแน่ชัดว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตร เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้นะครับอย่างเช่นที่คำสโลแกนที่ท่านว่าสวนเกษตรอินทรีย์มีดีที่นี่เยี่ยมชมฟรีแล้วได้ดีกลับไป
ครับ โอ้โหสุดยอด
ครับ
อืมสุดยอด
เลยนะฮะ
เอ๊ะพอเราพอทราบว่าน่าจะมีเกี่ยวกับพืชทางเกษตรเนี่ยต้อง40-50ชนิดเลยใช่ไหมที่เราทำอยู่
ตอนนี้เราผลิตเมล็ดพันธุ์ประมาณ44ชนิดนะครับ
44ชนิดโอ้โห
ครับ
อืม
อาจารย์
พันธุ์ดี
ครับพันธุ์ดีจริงๆนะ
เนี่ยอย่างที่ผมบอก
เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราสามารถผลิตขึ้นมาแล้วไปขยายผลต่อได้ครับ
อืม
หมายความว่าเราเก็บผลที่แก่ เอาไปคัดแยกเมล็ดพอคัดแยกเมล็ดเสร็จเราก็เอาไปอาจจะมีการอบการ ทำให้แห้ง เสร็จแล้วเอาไปปลูกต่อได้
โอ้
หมายความว่า1เมล็ดสามารถปลูกได้1ต้นแต่ผลผลิตออกมาเราก็สามารถที่จะไปปลูกเป็นปริมาณเพิ่มมากขึ้นได้
ก็แสดงว่าเกษตรกรหรือว่าคนที่มาชมเราเนี่ยเกิดเราพันธุ์ดีๆอย่างนี้ไปปลูกแล้วก็สามารถที่จะเก็บพันธุ์ไว้ได้อีก
เก็บพันธุ์ไว้ได้อีกครับแล้วก็ขยายผลต่อไปได้เรื่อยๆหมายจากเมล็ด1เป็น100เมล็ดจาก100เมล็ดเป็น10,000เมล็ด
เออนี่ว่า
พวกนี้ก็จะสายพันธุ์ตัวนี้ก็จะไม่กลายพันธุ์
อืม ครับ
นะครับก็จะไม่มีการตัดต่อพันธุกรรม
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ 024669955
บริษัทเคดีทาวกรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่องครบครันครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 451 1111 หรือ www.kanokproduct.com
ช่วงเมืองเด่นคนดัง สนับสนุนโดย
บริษัทบุษราคำกรุ๊ปกนกโปรดักต์จำกัดเคดีทาวกรุ๊ปจำกัด
เงียบเงียบเสียเมียของพี่โทรมาอย่าเอะอะตึงตังเสียงดังเดี๋ยวโดนเมียด่าคนอื่นโทรพี่ไม่ว่าเมียโทรมาอย่าเอะอะไปเมียโทรมาอย่าเอะอะไป เงียบเงียบเสียกลัวเมียจะเสียใจ เขาไม่รู้นะนี่ว่าพี่นี้นั้นมีเมียใหม่ อย่าจุกจิกกวนใจโทรเมื่อไรอย่าได้เสียงดังโทรเมื่อไรอย่าได้เสียงดัง เมียโทรมาแก้ปัญหาให้พี่บางยกให้เขาเป็นใหญ่สบายใจยามนอนยามนั่ง เห็นใจพี่มังอยู่ข้างๆอย่าเอะอะไปอยู่ข้างๆอย่าเอะอะไป เงียบเงียบเสีย เมียพี่โทรรู้ไหม อย่าสร้างความลำบากพี่ไม่อยากตอบคำถามใหม่ อย่าได้เอะอะไปอึดอัดใจเมื่อเมียโทรมาอึดอัดใจเมื่อเมียโทรมา เบาๆหน่อยน้องเมียโทรมา เบาๆหน่อย เมียโทรมาแก้ปัญหาให้พี่บาง ยกให้เขาเป็นใหญ่สบายใจยามนอนยามนั่ง เห็นใจพี่มังอยู่ข้างๆอย่าเอะอะไปอยู่ข้างๆอย่าเอะอะไป เงียบเงียบเสีย เมียพี่โทรรู้ไหม อย่าสร้างความลำบากพี่ไม่อยากตอบคำถามใหม่ อย่าได้เอะอะไปอึดอัดใจเมื่อเมียโทรมาอึดอัดใจเมื่อเมียโทรมา แม่ มันอึดอัดใจจริงๆนั่นก็เมีย นี่ก็เมีย มันเพี้ยหัวใจ เงียบเงียบเสียกลัวเมียจะเสียใจ เขาไม่รู้นะนี่ว่าพี่นี้นั้นมีเมียใหม่ อย่าจุกจิกกวนใจโทรเมื่อไรอย่าได้เสียงดังโทรเมื่อ ไรอย่าได้เสียง
บริษัทเคดีทาวกรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่อง ครบครัน ครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 451 1111 หรือ www.kanokproduct.com
ช่วงเมืองเด่นคนดัง สนับสนุนโดย
บริษัทบุษราคำกรุ๊ปกนกโปรดักต์จำกัดเคดีทาวกรุ๊ปจำกัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ปักงดยิ้มสวัสดีครับคุณออสโทโบ
โอ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก
้ 177ประเทศครับ
ครับครับ
สงสัยในประวัติชีวิตเหลือเกินว่า ทำธุรกิจมาหลายอย่างอยู่ในวงการบันเทิงมานาน แล้วเพิ่งมาเป็นนักร้องดังเมื่อเร็วๆเนี้ยอยากให้พี่เปี๊ยกนะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับพี่ปักพี่ออส
ครับ
คนเราเนี่ย มันก็มีล้มลุกคลุกคลาน
ครับ
ชีวิตของคนเราอะนะ
ครับ
แต่บังเอิญเนี่ยผมดูคนอื่นแต่มาถึงตัวผมเนี่ยไม่มีครับ
อืม
มันเป็นเหมือน เบื้องบนเขาส่งมาดีมากเลยผมเกิดมาผมอยู่ในตระกูลที่ดี
ครับ
พ่อแม่ดีพ่อแม่พอมีสตังค์อะนะในฐานะที่ดี
ครับ
อืม
พอผมมาเป็นหนุ่มเนี่ยผมจะทำกิจการแล้วแต่มันก็จะขึ้นตลอด
อืม
ขึ้นตลอดขึ้นตลอดตั้งแต่อายุ 15 25 35 45ตอนนี้ผม65มันก็ดีตลอด
อืม
ผมบอกตรงเลยผมไม่รู้ว่าคำว่าจนเป็นยังไง
อืม
แต่คำว่ารวยเป็นยังไงผมไม่รู้ผมไม่เคยมีเงินร้อยล้านพันล้าน
อืม
แต่ว่าจนไม่มีจะกินไม่เคยผมมีกินตลอด
อ๋
ผมเลย
อืม
อ
ไม่รู้สองอย่างนี้ไม่รู้ว่าจนไม่รู้ว่ารวยแต่
อืม
ครับ
ผมอยู่มีความสุขความสบาย
อื
มันเหมือนเบื้องบนไม่ใช่มีอย่างนี้ง่ายๆนะ
ม
ครับ
อืม
ผมบอกว่าเลยเมื่อกี้พูดถูกแล้ว
ใช่
คือมีเมียสวยอีกต่างหากอะที่ว่า
เนาะ
รูปหล่อพ่อรวยเมียสวย
เออนี
นี่แหละนี่แหละที่ปักอยากได้นะอาอยากได้ตรงนี้แหละ
่ ครับ ครับก็อยากรู้ ความเป็นมา
ครับ
นะครับของเปี๊ยกนารายณ์ทองเนี่ย
อืม
เริ่มต้นมาจากตรงไหนแล้วมาอยู่อย่างนี้ได้ยังไงครับ
อ่า
ครับก็มีหลายท่านอยากจะรู้ผมมีหลายคนเอ๊ะเปี๊ยกนี่อยู่ๆมาอย่างไงเขาก็
มายังไง
อ่า
งงกันใหญ่ก็จะเล่าย่อๆสักครึ่งวันก็แล้วกัน
ใช่ <laughs> เอานิด
อันนี้
อ่
นึงอะ
เดียวเนี่ยก็เล่าย่อๆว่าผมเนี่ยจริงๆแล้วผมเป็นคนเกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภออุทัยแต่บังเอิญพ่อแม่เนี่ยไปซื้อไร่อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีซื้อไว้หลายร้อยไร่สมัยก่อนนะ
า ครับอ๋อ ครับ โอ้โห
ช่วงนั้นผมเป็นเด็กอายุประมาณ10 กว่าขวบ
อืม
ผมทนไม่ไหวที่พ่อแม่ซื้อไร่ซื้อนาซื้อรถซื้ออะไรให้ผมทำผมเหนื่อย
อืม
ผมหนีเข้ากรุงเทพเลย
รอ
หนีเข้ากรุงเทพอายุตอนนั้นประมาณสัก14
ครับ
15พอเข้ามาผมก็มาเจอกับจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กคุณรู้จักไหม
อ๋อจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กตลกดังของประเทศไทยเนี่ยนะ
อืมรู้จัก
ครับ
ครับ
คนอ้วนๆนะ
ครับ
อ่า
เขาอยู่รถเมล์ขาว
อ๋อ
เป็นกระเป๋ารถนะ
ครับ
แล้วผมก็ไปเป็นกระเป๋ารถอยู่กับเขา
อ๋อ
บังเอิญมันมีคนที่จ่ายงานพี่ชื่อพี่สุมิตรเนี่ยเขาบอกเฮ้ย
ครับ
ครับ
น้องชายกำลังดังเลยตอนเนี้ยเขาทำวงดนตรีด้วยชื่อวงดนตรีแดงแดนทอง
แดงแดนทอง
อืม
เจ้าของผลงานเพลง
นี่ไอ้พ่อพี่ไม่ได้เป็นนายกดังมากตอนนั้นน่ะ
ไม่ได้เป็นนายก โอ้โหดัง
อ้าวโห
โอ
จุ๋ม้จิ๋มก็ไปเล่นตลกเลย
ครับ
ครับ
ผมก็ไปเป็นนักร้อง
วง
อืม
ผมไปเดินสายใต้เดือนหนึ่งจุ๋มจิ๋มเขาเล่นตลกแต่ผมไม่ได้ไม่ร้องเพลงเลย
อ้าว
ผมได้ค่าตัวสูงสุดประมาณ10 บาท
10 บาท
5 บาทก็10 บาทตลอด
โอ้โห
ผมก็เลยมองดูว่านักร้องคงไม่ work
น่าจะไม่รุ่งใช่ไหม
ผมก็ไม่ work ไม่รุ่งไม่รุ่งแล้วบังเอิญผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะอยู่ร่ำรวยอะไรต่างๆมันใช้แบบว่าสนุกสนุกอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ผมก็เลยออกมาก็ไปอยู่รถ
ครับ
พอไปอยู่รถเสร็จ ผมก็ ไปเจอเพื่อนกันเพื่อนรุ่นพี่แล้วแก่ผม 2-3 ปีชื่อประกายเพชรสรหงษ์
ครับ
โอ้
ประกายเพชรสรหงส์ราชาเพลงโหที่เนี่ยโอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
คนนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน
สุดยอดเหมือนกัน
ครับ
ครับ
นะฮะ
ประกายเพชรก็บอกเปียก คำว่าจริงๆผมไม่ได้ชื่อเปียกหรอกประกายเพชรสรหงษ์เนี่ยก็เห็นตัวเล็ก
อ๋อ
เนี่ยคำว่าเปียกนี่มาจาก
มาจากเขา
ประกายเพชรสรหงษ์เป็นคนตั้งเปียกพอดีรถจิรพันธ์วีรพงษ์เขาคนขับขาด
อ๋อ
ไปขับรถบัสหน่อยบังเอิญผมเนี่ยพื้นฐานมีเรื่องรถอยู่แล้วตอนนั้นอายุ
อืม
อ๋อ
20พอดี
ที่บ้านมีรถ
พี่บ้านมีรถผมขับรถเป็นอยู่แล้วผมก็เลยขับรถวงจิรพันธ์
ครับ
อืม
ผมอยู่จิรพันธ์อยู่วงดนตรีหลายวงหลายวงอะนะมันมองดูแล้วไม่ค่อย work ผมก็เลยดันด้นไปที่ประเทศนอก
อ๋อไม่อยู่แล้วเมืองไทย
ไม่อยู่เลยหนีเลย
ไปรวยเอาดาบหน้าแล้ว
ออสก็เลยไม่รู้จักผม
ครับ
อืม
พี่ปั๊กก็ไม่รู้จักผมไม่มีใครรู้จักผมเลยจริงๆผม
ใช่ครับ อืม
อืม
อยู่วงลูกทุ่งเนี่ยตก10 วงนะฮะ
อืม
อืม
พุ่มพวงนี่ผมอยู่7 วันสวงตติอยู่7
โอ้
วันสังทองอยู่7 วันละพินอยู่7 วันชัยเมืองสิงห์อยู่7 วัน
โอ้โห
สดใสอยู่7 วันเมื่อกี้เจอสอนชัยเมฆวิเชียร
ฮะ
7 วัน
อืม
หัวหน้าเก่าเหมือนกัน โอ้โหนี่เป็นสิบสิบวงอยู่
ผมอยู่วงละ7 วันล่าสุดวงสุดท้ายเนี่ยอยู่วงบานเย็นลากแก่น
อ๋
เขา
อืม
อราชินีหมอลำเนี่ยนะ
ไปแต่งงานแล้วเขาก็ยุบวงเลย
ครับ โอ
ครับ
เราไม่เล่าตรงนั้นเล่าตัวผมกลับจากประเทศนอกมาเปียกมีตังค์ให้หมื่นแต่ให้เปียกหมื่นคนนี้หมื่นให้คนนี้คนก็ต้องให้คนนั้นคนนี้กินเนื้อออกไหมฮะ
้
อ๋อมันถึง
อืม
มันอยู่ๆจะไปให้คนนั้นอยู่ๆไม่ให้คนนี้มันไม่ได้ต้องให้ทุกคน
หมดเนี่ย อ่า
ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็มีเงินไม่ได้ผมก็เลย จะทำยังไงพอดีอันนี้เขาเรียกโหราศาสตร์
ครับ
อืม
เขาบอกคุณนะ ถ้าคุณอยากจะรวยเนี่ย คุณไปหาเมียปีละกาเพราะผมปีมะเสงใช่ไหม
อืม
ครับ
ผมก็ไปเจอคนผู้หญิงเลยคนนี้ปีละกาบอกเฮ้ยปีละกามาอย่ามาเก็บตังค์หน่อยมีแฟนยังบอกมีแล้วแล้วเลิกยังเลิกแล้วมา ผมก็ให้แฟนคนนี้เก็บเงิน15 ปีผมไม่จับเงินเลย
อื
แล้วที่ผมทำหาเงินมันเก่งมาเนี่ยทุกวันเนี่ยเป็นเพราะผู้หญิงคนนี้เก็บเงินให้ผม
ม
โอ อืม
เสร็จแล้วผมก็ป่วย
ครับ
พ่อผมเนี่ยตายคาแขนเลย เป็นความดัน
อืม
อืม
ตายเลยนะฮะ
อืม
ไม่ได้กินยาแล้วแม่ผมเป็นเบาหวาน
อืม ครับ
ผมก็ติดมาเต็มๆเลยเขาให้ผมมาหมดผม
อ๋อให้มาหมดเลย
มาหมดเลยผมก็ไปโรงพยาบาลปากเกร็ดชาทั้งตัวไม่หายอันนี้ไม่ได้พูดออกอากาศและชมเขานะ
อืม
ครับ
ผมไปกินยาแผนโบราณเอ่ยชื่อก็ได้
ใครครับเนี่ย
อืม
เป็นยาอาจารย์สอนเทพสอนทอง
โอ้โหนี่ก็ถือว่า
อ๋ออืม ราชาแห่งสมุนไพร
นี่ในประเทศไทยนี่มีคนหายสุขภาพดีก็เพราะเขาเนี่ยนะ
นี่คนนี้ นี่แหละเพราะเขานี่แหละ
เยอะเลยเยอะเลย
ครับเสร็จแล้วอาจารย์สอนเทพเนี่ยผมร้องเพลงเพลงหนึ่งเพลงหุ่นไม่ให้ใจรัก
อืม
ร้องพูดยังไงร้องถ้าพูดขอโทษนะ
ฮะ
เหมือนมันดูฟังแล้วแบบ อะไรเงี้ยพี่ไพฑูรย์ขันทอง
ครับ
พี่ดักกี้
อืม ครับ
ผมไม่เคยเป็นนักร้องเลยแล้วตอนเด็กผมก็ไม่เคยร้องเพลงเลยเนี่ยแล้วไม่เคยมีใครอัดให้ผมเลย
อืม
เออ
ผมจะลงทุนเองเลยพี่เอาเพลงให้ผมได้เพลงนี้พี่ดักกี้ก็มาให้เลย
เออ
ครับ
เป็นเพลงอยากมีเมียน้อย
เหรอ
ร้องไงอยากฟังไหมครับ
อยากจะฟังนะสิเนี่ยเอาซะหน่อย
อยากฟังครับ
อยากจะมีเมียน้อยเพราะอยู่ง่อยๆมานานอยากจะมีไว้แก้รำคาญเอาไว้ช่วยงานคงดี นี่ครับท่อนแรก
โอ้ โห
ถ้าท่อนฮุกยิ่งดีใหญ่เลย
อื ม
ท่อนฮุกเป็นไงพี่
ทุกวันเหงาหงอยเหมือนหอยจับหลัก
โอ้โห ไปจับหลักกันเลย
ก็
อยู่กันหลักเลย
พอให้พี่เฟียจตุรงค์มิกให้อะไรเสร็จปั๊บออกเลยลง YouTube คุณวิทยาจินกระจรเป็นคนมาถ่ายทำ
อืม ตอนอะไร
อื
นะฮะถ่ายทำพอออก YouTube โอ้โหดูกันถล่มทลายลองดูว่าท่านผู้ชมใน
ม
YouTube นะ
ครับ
พิมพ์ว่าเปียกนารายทองเพลงอยากมีเมียน้อยแล้วขอฝากเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งเพลงนี้ต้องเปิดให้ได้
ครับ ครับ
กำลังมาแรงเลยเมียโทรมา
โอ้โหเพลงนี้
โอ้ ยไม่
เพลงนี้ทำ music เรียบร้อยแล้วฟังให้ดีนะเมียโทรมาตอนนี้ลง
ครับ
YouTube แล้ว
ครับผม
นั่นนั่นนั่น
กำลังมาแรงเลยยังไงสนับสนุนหน่อยนะ
กำลังมาเลย
ได้เลย
เมียโทรมา
เมียโทรมา
โอ้โหไม่ธรรมดา
ดูในรายการเกษตรบันเทิง
ครับ
นะครับเราจะสนับสนุนเพลงนี้อย่างเต็มที่
ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณพี่แจ็คนารายณ์ทองครับผม
โอ้โห
ครับครับ
ครับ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 
สร้างความชุ่มชื่นใจมากขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แหมกำลังสนุกเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วล่ะสำหรับรายการเกษตรบันเทิงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับในวันพฤหัสหน้าในเวลา 11 นาฬิกาพบกันทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 แห่งนี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับมีสาระดีๆเกี่ยวเรื่องการเกษตรนะครับที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเนี่ยส่งมาทางที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วก็ท่านสามารถที่จะชมผ่าน YouTube หรือ Facebook ย้อนหลังได้นะครับที่ รายการเกษตรบันเทิงสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมแล้วล่ะขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
แข่งขันต้องเรียนรู้ให้ทันมันถึงจะได้ผลดีเกษตรบันเทิงมาแล้วมาแล้วเกษตรบันเทิง